สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับเราจะถึงแล้วนะครับสนาม ที่ว่าการออกจาก ปั๊ม พีทีสาขายางตลาดนะครับ นี่ครับ
เข้าไปแล้ว
ไปกับช้างของเรื่องคนนั้นนะ นี่ครับ
เรา
เราจะไปทำอยู่ที่ว่าการนะครับที่ว่าการอำเภอยางตลาด เดี๋ยวพี่น้อง
อาชีพผมเป็นผู้ช่วยนักบิน
นี่ยัง
อาชีพผมเป็นผู้ช่วยนักบินไหมพาพาบินบาต
กินยัง ผมทำธุรกิจเอ่อ เมื่อก่อนผม มีทำธุรกิจประดับยนต์ เออ เปิดร้านประดับยนต์อยู่ตรงสี่แยก ขอนแก่น ขายอะไรเหรอประดับยนต์ ขายพวงมาลัย <laughs> ขายพวงมาลัยครับสี่แยก ประดับยนต์ครับ ที่ว่าการอำเภอยางตลาดนะครับวันนี้ บัตรร้อยยี่สิบบาท นะครับ เป็นงานเนียงนอ มันบอกอยู่ว่าจำไม่ได้
อืม ได้กลุ่มเขา
นั่นกลุ่มของเย่บ่
อืม
ออกจากสี่แยกยางตลาดนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่กาฬสินธุ์นะครับ นะครับเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่นะเขาจะมาหอดคันที่เท่าไหรครับไปลุ้นกันนะครับเราจะไปถึงคันที่เท่าไหร่ เพราะว่า เมื่อไรมาถนนใหญ่เพื่อนครับมาถนนหน่อยครับ นี่นะครับ อ่าเราจะอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ อันนี้สถานีเลยสถานีตำรวจมานะครับ ไหนมาซาลา
ชื่อบ่ได้ อีกายเขาก็มาบ่
อ่า ติดไฟแดงอยู่นะครับ
โอ้ย
ที่ว่าการนะครับอันนี้สำนักงานเทศบาล ตำบลยางตลาด นี่ฮะงานเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ยากเหรอ
เออไปยังหาราคาแล้ว นี่นะฮะเราจะอยู่ศาลาเหลืองนะฮะ
งานมือแรก บ่
อืม
เอองานมือแรก ใส่ศาลาเหลืองครับ
นี่ศาลายังบ่อยู่นี่นี่ศาลาหน่อยอยู่นี่
ศาลาเหลืองเพิ่นว่า ก็เลี้ยวหาสีเหลืองกึบทีบอยู่
สียังบ่ศาลาหน่อยนี่
สีน้ำเงิน นี่เนี่ยแม่นบ่
เออ
เออจื้อได้ละ
เอ้ยเต้นให้หมอลำบ่คือบ่แม่นต้องหมอลำหันต้องหมุนหันหน้ามาทางพี่มั้งนี่คิดว่า ลักษณะนี่ มึงหมอลำตั้งใส่
เต็มคู่อันแท้ ดีแล้ว
อืม เอา
จื้อแล้ว
นี่คนหลาย
อันนี้ค่อยเอาพายุนี่นี่
อืม
สลาหน่อยเขาให้พายุอะ
อึ๊บอ๋อแล้วแม่มเจ็ดมันจัดงานเนาะ หมอลำลงใส่ละพอเอ้ย เด่นอ้อมนี่เนี่ย เฮ้ย
แม่
อืม
ลงไปแม่ ห้องน้ำอยู่ใส่
อืม ศูนย์ อ้าวแล้วบัตรโอ้บัตรปาโก้พระเอกเลยครับ ปาโก้พระเอกแล้วรถบัสนะครับ
นี่น่ะนางอยู่ไหนเสือเหลืองๆน่ะถามครับ
โอ้ครับเสียงเหลืองเลยครับ
เราเราก็ยังบ่นั่นอยู่ยังบ่มั่นใจอยู่
เออ
นี่มาประทัดช็อตเด็ดเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
มาประทัดช็อตเด็ด
ยัง
ช็อตเด็ดแล้วมีช็อตเด็ด
ตอนเดี๋ยวนี้ยัง
เอฟ ซี เอฟ ซี
เฮ้ย
มันไปแล้ว
เอา เหมือนเรียกข้างหลัง
งานครับ
เออ
งานเปิดงานมื้อแรกครับมื้อนี้
ลอตเตอรี่ไม่ไปลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่บ่ทันเห็นนะ
ลอตเตอรี่ไม่ไปเห็นหรอว่าค้าลอตเตอรี่
โอ้ ยังยังบ่ทันรับมาอยู่ครับต้นเดือนอยู่ต้นเดือนอยู่
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นแม่น
อ๋อแจ็คนิวเนี่ยแจ็คนิว
ครับสองนิ้วครับ
เออ อ่าไม่เอา มาบอกอ่ารถเรามาถึงคันที่ หกแล้วครับ นี่ครับปาโกครับมันดำหนึ่งครับไม่ต้องห่วงเบอร์สองนี่เป็นปาลัดครับจะไหม
ดับเครื่องอยู่
ฮะ
บ่ทันได้ดับเครื่องเขาก็ฮอดนิดเดียว
ขอยุบปั๊มหน่อยว่าจะว่ามันบ่ ได้ยินบ่หันยุบปั๊มเห็นขอยุบปั๊มนี่บ่
บ่ได้เบิ่งแล้วแต่เนี่ยแต่ตำรวจอยู่ตำรวจก็หลายผู้ลูก
เนี่ย มาเส้นไหน
มาแล่นแข่งกับรถอ้อยมานี่
เออขอแค่อ่อนตำรวจไล่ลีพี่จะดันเต็ม
กูจะมาใส่มากูมาพากันโทษได้บ่
เมียทำมาพี่เหรอ
พี่เราไปมาน้ำคว้างนะพี่เหรอ
เออขายว่าเรียนมันมาเรียนมาเห็นทีมันจริงหนใหญ่อยู่
ไก่กอครับแต่ว่า
ไกลกว่ากัน
เวลาหน่อยพอแต่ว่าไก่อีหลีเลยนั่นคือ
ไกลกว่ากันยี่สิบกิโลคนน่ะ
ขอนแก่นเชียงยืนไก่กันก่อนแต่ว่าเวลา
แม่นไม่ล่าเร็วกว่าจัง
คอยว่าตะไคร้ขอยแล่นขอนแก่นเชียงยืนกัน
หอดจอดถึงแล้วครับ มันติดตั้งยังไงไปยังไงมากไงยังไม่รู้เลยครับเพราะว่า มา มางวดที่แล้วครับ เวทีจะตั้งอยู่ตรงนี้ครับตรงรถพยุทธ์นี่ครับ เวทีจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ครับหันหน้าไปทางพุ่นครับ หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ